ตอนนี้นะคะโบกับแม่ก็มาถึงที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปเอารถ แล้วเราก็จะไปหาสถานที่ท่องเที่ยวที่หาดใหญ่นะคะ แล้วก็สงขลา แล้วก็ที่กินค่ะทุกคน มาครั้งแรก อันนี้นะคะก็จะเป็นรถที่เราเช่าไว้นะคะ จะเป็น Honda City สีดำค่ะก็รถที่โบเช่ามาวันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะจากบริษัท K Car Rent นะคะที่หาดใหญ่แล้วก็ราคานะคะก็คือเช่าอยู่ที่วันละ 1,100 บาทงั้นเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเลยไปค่ะเดี๋ยวร้านแรกนะคะที่เราจะไปทานกันนะคะ ก็เวลานี้มันประมาณกี่โมงเนี่ย 8:15 นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทานกันที่ร้านกุ๊กชัยนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารติ่มซำนั่นเอง ฮะเก๋า มีอันนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะวางเบอร์ สังขยา น่ากินมากอ่ะ แบบเป็นมื้อเช้าที่แบบ ได้กินปาท่องโก๋นี่ฟินเนาะ
สังขยาเขาดูเข้มดีด้วย
สังขยาอร่อยมาก แล้วก็สั่งโอเลี้ยงมาด้วย ชอบกินโอเลี้ยงอ่ะ โอเลี้ยงอร่อย
Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute.
อุ้ย ยังร้อน แป้งเขาบ แต่มันยังมีความหนึบแล้วก็แบบ อร่อยอ่ะ แล้วลูกก็แบบกำลังดีเลยไม่ใหญ่เกินไปแบบพอดีคำค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ไก่ทอดมีนานะคะ เป็นไก่ทอดหาดใหญ่อยู่ด้านหลังนี้เลย คิวยาวมาก อาจารย์แตงกวาให้ด้วย ตามตำรับตำรา อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ ได้มาแล้วนะคะทุกคนเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ร้านมีนา อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่
เข้าแถวยาวนะ
ต่อแถวยาวมาก
กว่าจะกินผม
ข้าวหมกไก่ที่แท้ต้องมากินที่นี่
แบบ
อันนี้มันเป็นแบบ ร้านแรกเราจะพาไปกินร้านที่สอง 3 4ถ้าได้ไปนะ
เยอะมาก
ถ้ามาถึงหาดใหญ่นะคะ แล้วนึกถึงขนมหวาน ก็ต้องมาแวะที่ร้านไทยไทยไอศครีมไข่แข็งเจ้าดังเจ้านี้เลยนะคะ นอกจากไอศครีมแล้วนะคะ ยังมีขนมหวานเย็นด้วยค่ะ ร้านต่อไปนะคะที่โบจะแนะนำทุกคนนะคะ ชื่อร้านซินจ่าเวียด จะบอกว่าเป็นอาหารเวียดนามที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ร้านนะคะจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ มีที่จอดรถอยู่ทางด้านหน้าร้านเลยนะคะ
กระเบื้องเวียดนาม ขนมกระเบื้องเวียดนาม ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เป็นขนมครกเวียดนามนะทุกคน คืออร่อยมาก แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเวลาทานนะจะต้องแบบทานกับผักใส่ผักก่อน เอาผักมาลองแล้วก็ใส่ เนี่ยตัวขนมครกกุ้ง คือกุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็แบบกัดเข้าไปนะแบบหนึบมาก
ทุกอย่างต้องมีแป้ง
ใช่อร่อยมากเลยอ่ะ ส่วนอันนี้เป็น
ทุกอย่างต้องมีแป้ง
คล้ายๆอันนี้อะไรอะแม่ที่แม่สั่งจำไม่ได้เนาะจำชื่อไม่ได้แต่น่ากินมาก
อืม
แล้วก็ <laughs> เราสั่งแหนมเนืองมา คือน่ากินมากเลย อาหารเวียดนามเขาจะเน้นที่แบบเหมือนผักสดนะเนาะผักสดๆ